หอม มาหอมเป็นตาแซ่บอืมผู้ใดหมักไก่ว่ามาแซ่บจ้ะ อืมไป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 กินของกันปะ ไปกินไก่แซ่บแซ่บมาเด้อนี่ก็สิเอียบ เขาเอิ้นหมักเนาะภาษาเอิ้นภาษาไทย
อืม
ภาษาอีสานก็เอิ้นเอียบไก่ แล้วก็สิปิ้งก็บัดนี้
ปิ้ง กินกับข้าวร้อนร้อน
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆชูรสอยู่ไสวะ
ไปเอาให้ ได้แล้วยายชูรสมาแล้ว มาแล้วจ้ะ
ชูรส ขาดบ่ได้คือจั่ง ผงชูรส
อันนี้คือปาด
ปาดให้มันได้เข้าเกีย เคยกินบ่น้อปิ้งไก่บ้านน่ะลูกสาวคนสวย
เคยอยู่แต่ว่าโดนแล้วหลายปี
โอ้ยแต่เป็นเด็กน้อยก็กินประจำล่ะว่า แต่ว่า ใหญ่มาบ่ค่อยได้กิน แม่เซาเลี้ยงไก่แล้ว แม่ก็เซาฆ่าแล้วแม่เฒ่าแล้ว แม่มีตั้งแต่ มีตั้งแต่ซื้อกิน
อากาศเดี๋ยวนี้เริ่มหนาวแล้วนะ
กินของกลางอากาศหนาวเด้เมื่อคืนนี้ก็หนาว หนาวจนนอนขด
ได้ปิ้ง
อร่อยมากเม้ยบ่ทันกินก็อร่อยแล้วเค็มไปโพดคือใดน้อบัดนี้
<laughs> บ่เค็มดอก
มาเด้อพี่น้องมากินย่างไก่เด้อแซ่บๆเด้อมื้อนี้เช้านี่ข้าวก็ข้าวใหม่ไก่ก็ไก่บ้านเอ้ยกินโบราณเราเนี่ยสมัยแต่กี้เด็กเด็กน้อยนี่บ่ได้กินดอกตับไตน่ะมีแต่ มันมึนว่าซั่นเพิ่นว่ามีแต่ผู้เฒ่าได้กินตับกินไตแต่ซุมื้อนี้เอ้ยผู้เฒ่าได้กินชิ้นหยาบๆมีแต่เด็กน้อยได้กินตับกินไตซุมื้อ ซิมเบิ่งบ่น้อน่ะ
หลาย ดมเอาก็ได้ดอก
เอ้ยพอแล้วฮอดสิเค็มพอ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 
เอา
มันติดตัวเนี่ย มันติดกับขวดออก ขวดออกให้มันเกลี้ยงเวลาใส่ข้าว
วันนี้สายข้าวอีกแล้ว
คัน ใส่ข้าวแล้วกินซุมื้อเด้ กินซุมื้อก็ทายใส่ซุมื้อล่ะ นึ่งซุมื้อเด้
อืม
คันบ่กินซุมื้อนี่จักมันสิดีคนน่ะ
ปีนี้ได้กินข้าวใหม่แล้วนะยาย
กินแต่เดือนสิบเอ็ดพู้นตั่ว กินออกพรรษาน่ะออกพรรษาแล้วได้กินเนาะ ข้าวดอเดะนี่ ปีนี้ใส่ข้าวดอหมดทุ่ง
แต่ว่ามันบ่ได้ขาวจั๊วะนะ
มันมันบ่ได้ขาวจั๊วะ
มันเป็นนำหยัง
มันเป็นนำโรงสีเพิ่นบ่ขัดมันวิตามินน่ะสูง ข้าววิตามินสูง
สายข้าวทำไมเนี่ยยาย
ใส่ให้อายมันออกหมดให้มันเย็น มันบ่เมียก เพิ่นเลยเอิ้นส่ายข้าว อีสานโบราณเพิ่นพาเอิ้นส่ายข้าว
ถ้ามันเงียบมันจะเป็นหยังแฉะ
มันเมียกมันก็มัน มันเป็นเมียกเมียกมันบ่ มันบ่อั่น หยังล่ะมันเมียกมันก็เปียกเปียกอะ
เปียก
เหลวเหลวแอ้แล้ไป ติดมือไปซั้นตั่ว มันก็แล้วส่ำนี้ก็แล้วนั่นๆๆๆนั่นกินซุมื้อ มื้อบ่กินบ่มี แล้วแล้ว ทำนี่ละ มือเนี่ยเอาสักนี่ก่อน
ย่างไก่ไก่ย่างนี่ไง อันนี้ย่างไก่อันนั้นไก่ ได้แล้วยาย
พอแล้วมันแห้งโพด อืมปิ้งไก่
ฮ้อนเด้อ
หอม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 
ฮ้อนฮ้อน
หอมจังเลย
หอม
หอมน่ากินเลยแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะ
ยิ้ม
มาหอมเป็นตาแซ่บแท้วะ ซิมยังไม่เปียก ขาวขาวอืมผู้ใดหมักไก่ว่ามาแซ่บจ้ะ อืมแซ่บขนาด
เนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บอืมลวกผักก็เป็นตาแซ่บพุ่น อืมไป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 กินของกันปะ ไป
เอาเอา
ปิ้งไก่แซ่บแซ่บมาเด้อ ปิ้งไก่มาสู้กินหน่อยจังไหนจังกินข้าวกวนไว้ อุตส่าห์มากินข้าวน้ำเนาะ
ทำยังไง เนี่ย จำแจ้วมา
เบ็บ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 
เบ็บเบ็บ
อืม
แซ่บหลาย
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 ลวกผักเขาแต่อื
นี่
ม
วันนี้ไข่เจียวก็มานาด้วยนะ
อืมแซ่บแห้ง
กาแฟก็มาแซ่บบอ